โยสวัสดีพวกโดนแม่ใช้ทั้งหลายนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ ATN ที่007เหมือนเดิมฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน และที่กูหายไปเพราะว่า ยายผมไม่สบายนะครับผมน้ำตาลในเลือด น้อยลงเพราะงั้น จึงหายไปหนึ่งอาทิตย์ถึงแม้จะมีอาการเมื่อวานก็ตาม แต่ไม่เป็นไรครับเรามาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเทให้สองคลิปไหม เอ๊ะคลิปหนึ่งพอ ไม่แต่ไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว และประเด็นในคลิปวันนี้ก็คือ กิลกาเมส vs กัส ตัวตึง ตัวแท้ แห่งเกมนะครับผมตัวตึงๆทั้งนั้น ไม่มีตัวไก่ผสม โคตรเก่งฮะสองตัวนี้ กิลกาเมส ก็เก่ง กัสก็เก่ง แต่ วันนี้เราจะเอามา vs กัน เพื่อมาดูกันว่าตัวไหนมันเก่งกว่าแบบชัดเจนที่สุด นะครับผม เพื่อให้เสียเวลามากขึ้น ประเดิมสุ่มก่อนแล้วค่อยหาข้อมูลมาให้นะจ๊ะ อยากได้เพลง อย่าบันกีแดงขอกิงกีแดง ไม่ได้กินกีแดงแล้วกู กูว่าแล้ว ไม่ต้องหวังอะไรมากเกมบั๊ก เปิดมาตัวแรกเกลือ ไม่ต้องหวังเลยละ skip ดิ โอ้ยชิด โอเคครับผมเพราะงั้นผมจะมาบอกกติกา โดนฟันเฉาะไม่โดนฟันเฉาะ ผมจะมาบอกกติกาก่อนนะครับผมว่าผมใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินสองตัวนี้ว่าตัวไหนเก่งกว่ากัน ผม จะไม่ แบบว่าเอาไปลงอินเหมือนช่องอื่นๆนะ ผมจะเอา ทุกอย่างในตัวมันที่หาประโยชน์จากตัวมันมาเทียบนะครับผม จะเอามาเทียบนะฮะ แล้วถ้าเกิดแบบว่าตัวนั้นมี skill ตัวนี้ไม่มี skill แบบ นี่เลย EP แรกเลยเนี่ย ตัวนี้ กิลกาเมสมี skill แต่ กัสไม่มี ผม ก็ จะไม่เทียบเรื่องนี้นะครับผม จะไม่เทียบเรื่อง skill นะ แล้วผมจะมารวมประโยชน์อีกทีนึงนะครับผม โอเค เพราะงั้น มาอย่างแรกเลย ส่วนของคาตาคุรี่นะคาตาคุรี่ เท่ากันนะครับผมจะไม่นับส่วนคาตาคุรี่นะ ปกติอุ้ยชัด อย่างแรกเลย เมื่อขึ้นไหลนะครับผมสองตัวนี้เมื่อขึ้นไหล ของกัสนะครับผมเมื่อขึ้นไหลจะได้ damage 20% ให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นมา และบวก buff เงิน 10% นะครับผม But กิลกาเมสนะฮะ จะ Attack Boost ไปที่ 20% และเงิน 17% เพราะฉะนั้น ให้คะแนน กิลกาเมสก่อนเลยครับ1คะแนนนะครับผมไปดูกันต่อครับ โอเคนะครับผมเราก็เข้ามาที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมา ดูกันเลยดีกว่าครับผม มา เทียบไว้ได้อย่างแรก damage ครับ อันนี้คือทุกคน อยากรู้แน่นอนฮะสำหรับ damage สองตัวนี้ ไม่ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องหลักเลยนะครับผมสำหรับการเทียบตัวละคร ชึบกิลกาเมสนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูเดี๋ยวค่าวางผมจะไปเรื่องนึงครับกิลกาเมสครับ damage 200 ล้านนะ202,040,000 ล้านนะครับผม เหี้ยโง่ที่ไหนกู แล้ว มาทางด้านของกัสนะครับผม กัสเรา up ไป ขั้นเยอะใช่ไหมจะ damage อยู่ที่ 19.5 ล้านครับผม หรือถ้าเกิดมี boost 20% ก็จะประมาณ 20 ล้านนั่นแหละฮะ แต่ผมไม่ได้คิดหลายนะ เพราะผมขี้เกียจ ได้ยินใช่ไหม มาต่อ พอเรา เห็น damage อย่างนี้ปุ๊บ อันนี้คือยังไม่ใช่ damage ที่แท้จริงของกัสนะครับผม เพราะว่า กัสมันยังมีสถานะ Rupture อยู่นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ไปดูมาให้ เดี๋ยวเทียบกันอีกทีนะ แล้วเรามา buff จูฮาบัตดีกว่านะ เดี๋ยวที่ 20 ล้านนั่นเลยครับผมเท่ากัน กัส damage อยู่ที่ 78 ล้านนะครับผม 20% ก็จะประมาณ 83 ล้านนะฮะ หรือประมาณ 80 กว่าล้านอะไรครับผม และติด Rupture นะครับผม ซึ่ง มันไม่สามารถกดดูได้ว่าดูมันกี่ฮิตต่อวิ แล้วทางด้านของ กิลกาเมส ตีไปที่ 887 ล้านครับผม แล้วถ้าเกิด เราเลื่อนลงมาในวิกิของ All Star เนี่ย เราจะเห็น damage ของกัส อยู่ที่ 146 ล้านนะครับผม รวม บวก Rupture damage เข้าไปนะครับผม ใช่ และ DPS ก็จะอยู่ประมาณ1.9 ล้าน น้อยจังวะ และถ้าเกิดโดน ชื่ออะไรจูฮาบัตบัฟ จะอยู่ที่ damage ของ Rapture damage 587 ล้านครับ ใช่แล้วครับไม่ได้โม้ แต่ damage เนี่ยของกิลกาเมสเนี่ยเยอะกว่าชัดเจนนะครับผมเพราะฉะนั้น 2-0 เข้าไปแล้วครับ ส่วนเรื่องระยะก็ เรื่องระยะนี่กินขาดเลยปอบ 3-0 เข้าไปแล้วครับผมสำหรับกิลกาเมสตอนนี้ ค่าอัพของกัสอยู่ที่ 10,100,000นะครับผม แต่ค่าอัพของกิลกาเมสเนี่ยผมไม่ต้องหานะครับผมว่า ค่าสุดท้ายก็10 กว่าล้านแล้วเท่าที่จำได้หรือ7 ล้านแล้วเพราะฉะนั้น มันแพงกว่าชัดเจนครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้กัสได้ไปแล้วครับผม 3-1 ตอนนี้สกอร์อยู่ 3-1 นะครับ ท่านผู้ชม ใช่ข้าวมันไก่ โอเค มา กันต่อนะครับคุณแต่ โอเค แล้วก็ เรื่องประโยชน์ของตัวละครครับผมจะเข้าไปคุยข้างในนี่แหละ ในระหว่างนี้นะฮะ แดกข้าวมันไก่ไปด้วยรีวิวตัวไปด้วยนะไม่ใช่ตัวรีวิวตัวนะ กูแค่อธิบายแล้วมา PVP กันเฉยๆฮะ แล้วที่ผมพูดอยู่ก็คือยื้อเวลาตอนข้าวมันไก่นะครับผมว่าตอนนี้กำลังจะครบแล้วนะฮะ เสียงดีดนิ้วนะครับผมเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่า ไม่จบไปที ข้าวมันไก่อร่อย โอเคครับ ขั้นสุดท้ายแล้ว เทียบประโยชน์ของสองตัวนี้มาเทียบกันนะครับผม ประโยชน์ของสองตัวที่มีคนละแบบนะฮะเพราะงั้น มาดูกันเลยเอาประโยชน์มาเทียบกันนะครับ อย่างแรกเลยกิลกาเมสเนี่ย จะตีแอร์ตั้งแต่วางและวางบนเนิน ซึ่ง ตัววางบนเนินเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่า มัน จะอ่อนแอมันจะ มีที่เล่นไม่มากเหมือนพวกตี ground แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นตีแอร์หรือว่าพวกวางพื้นแต่ตีแอร์ มันจะไม่เหมือนอาคาสะง่ายๆมันจะที่ไม่เหมือนอาคาสะ นะครับ ส่วน กัสเนี่ย จะไปตี ground แล้วก็วางได้บนพื้นทั้งหมด แต่ ไม่สามารถตีแอร์ได้ นะครับผมต่อให้อัพตันยังไงมันไม่ใช่ตัวไฮบริดนะ มันเป็นตัวตีพื้นล้วนๆนะครับผม นะ และสองตัวเหมือนกันตรงที่ว่าวางได้แค่คนตัวเดียวนะครับ ถ้าตัวมันโกงจัดเลยนะ เนี่ย แล้วก็ประโยชน์อย่างแรกของกิลกาเมสคือ มันตีเป็นมุม380 องศานะครับผม เอ้ย180 องศานะครับผม ก็คือครึ่งหนึ่งของวงกลมนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ซึ่งถ้ามันระยะไกลมากนะครับ แล้วมี buff อีก ก็สามารถตีได้รอบ map นั่นเองครับ แต่จะไม่สามารถตีที่ตัวที่อยู่ข้างหลังได้นั่นแหละ ก็อารมณ์เหมือนตัวใน Toilet Tower Defense สักตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะ ที่มันจะตั้งป้อมอะไรนั่นแหะซึ่งตอนนี้ผมก็เลิกเล่นมานานแล้ว แต่ถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับ จะประมาณนี้สำหรับตัวแอร์แต่จะไม่สามารถตี element ได้นะ แล้วมาตีแต่ว่าค่าวางก็นิดเดียวนะ ไม่เหมือนกัสจะใช้5,000นะออฟลุงก็ประมาณ4,000กว่า แล้วอีกอย่างหนึ่ง สองตัวนี้ไอ้กัสมันจะมี กัสมันจะอัพเยอะกว่านะครับ เอ้า what the fuck โอเค กัสมันจะอัพเยอะกว่ามากเลยนะครับผม แล้วลงกันลิดเนี่ยมันจะอาจจะเสียเปรียบตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ มันก็เลย เป็นตัวที่ มีประโยชน์แค่ว่ายังไงอะ เอาไว้ ตีติด Rapture นะครับผมแล้วก็ตี AOE นะ Full AOE ซึ่งอันนี้ก็คือจะมีประโยชน์กว่า ส่วนวงเนี่ยจะมีประโยชน์กว่าของกิลกาเมสนะครับ แต่ระยะเนี่ยกิลกาเมสกินขาดครับผมก็คือตีได้ทั้ง map นั่นแหละ แล้วก็ สองตัวนี้นะครับผม เรื่องตี element นะฮะ คือ กัสจะสามารถตีได้และตีเป็น Full AOE แต่ ไอ กิลกาเมสเนี่ย มันตีแบบธรรมดาไม่ได้ แต่มันก็ยังสามารถตีได้อยู่ดีโดยการกด Enuma Legend ที่เป็น skill กด แต่ที่ผมบอกว่าไม่เทียบด้วย skill กดนะครับผม เอามารวมอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะ Type ให้เป็น Element มันจะเปลี่ยนเลือดทุกตัวไม่สนว่า จะเป็น type อะไร ถึงแม้ตัวเองจะตีไม่ได้หรือยังไงก็ตาม นะครับผม spawn มา เดี๋ยวอย่างนี้กัตตีตายดิเฮ้ย เดี๋ยวให้ดูนะครับผมกัตมันจะตีได้นะ แต่นี่มันจะตีไม่ได้ เห็นไหม ตีไม่ติดแต่กัตตีตายไปแล้วตัวหนึ่ง นะครับ แป๊บนะ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม หวดไปมันก็ หวดก็ไม่เข้านะครับผม500แต่ถ้าเกิดกด Enuma Legend อะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะตัดเลือดให้กลายเป็น 25% ครับ ฟังไม่ผิด 25% ซึ่งมันโกงมากๆนะครับผม และไม่สนว่าเป็น Element หรือเปล่า ก็เลยฮะเรื่องนี้ เพราะงั้น เรื่องประโยชน์ กิลกาเมสกินขาด แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์ 4-1 หรือ 5-1 วะน่าจะ 4-1 นะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้จบลงแล้ว บ๊ายบาย บุยบุยจบละ